และถ้ายูโทเปียอยู่ที่ผมผมรีบออกเลยนะ
น้องไอ้มันหักครึ่งกันได้ไหมอะในในยูโทเปียมันมีหลอดยาใช่ไหมน้องไอ้เอาหลอดยามาให้พี่สองหลอดเลย
แต่มันมีหกหลอดโอเคคนละสองนะขอคาถาเรียกของแดงหน่อยพี่โกนะโมอมิตาพุทธนะโมอมิตาพุทธเอ้ยยูโทเปียอยู่นี่พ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 ี่โก้พาออกหน่อยพี่
จบแล้ว
หยอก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 ยังไม่ได้
โอ้เสียความรู้สึก เสียความรู้สึกเลยแบบเนี้ย
โอ้โหเสีย เสียความรู้สึกไม่เป็นไรพี่ผมขอโทษผมขอโทษ <laughs> วิ่งตามพี่โก้ระวังบอทยิงนะระวังคนยิงนะพี่ต้องวิ่งตามผมเท่านั้น
โอ้ยพี่ว่าพี่วิ่งตามโกแล้วกัน
ทำไมอ่ะเสียความรู้สึกอ่ะ
<laughs> ไอ้นี่มันย้อนเป็น
เฮ้ยพี่ยูโทเปียอยู่ที่ผมอันนี้พูดเรื่องจริงนะเนี่ยไม่ได้โกหกแล้วนะเนี่ย
อยากหดมาก
พาออกหน่อยอันนี้อันนี้พูดเรื่องจริง
ไหนวะ
พี่ออกมาด้านนอกเลยเร็ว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 พาผมออกหน่อยผมอยู่ด้านนอกพี่บุ๊กมาหาหน่อย พี่โก้พี่โก้ก็ได้ผมพี่
สูดหายใจเข้าลึก
ผมได้จริงๆพี่อ่ะพี่เบอร์พี่เบอร์สองเขายังบอกว่าได้จริงเลยพี่
น้องไอ้จะ
นี่ไงจุดออก
ไหน เฮ้ยไว้ พี่ขอ พี่ขอนิ้วเสียว
ผมเอาไว้กดออกไม่ได้ป่ะพี่
เฮ้ยน้องไอ้มันเปลืองโอเค ดีมาก
เอ้ยมีคนมีคน
เฮ้ยมีคนสแกนไอ้เหี้ย
พี่บุ๊กพี่บุ๊กฆ่าตัวตายเลยได้ไหมพี่ <laughs> ผมอยากได้ของแดงมากเลยผมอยากได้ยูโทเปีย
อันนี้ก็แช่งกูจังเลย
พี่ฆ่าตัวตายเลย
มันมาแล้วจะออกไงเนี่ย
ใครก็ได้สองคนฆ่าตัวตายผมเก็บเซนให้เลย
มันมาแล้ว
เอ้ยเดี๋ยวผมเก็บเซนให้ใครสักคน
น้องไอ้เดี๋ยวกูก็ตายห่าอยู่แล้วน้องไอ้
พอละ พี่ยูโทเปียเลยนะพี่ ยูโทเปีย ตายหนึ่ง
เออ เออเออ ดีมากดีมาก เออ อุ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
กู พี่
มัน มันเหลือตัวเดียว
น้องไอ้มันไปแล้ว
มันคนศพพี่อยู่
น้องไอ้มันหนีไปแล้ว
ไอ้น้องไอ้แม่งหนี ไอ้น้องชั่ว
น้องไอ้โดนโก้ด่านี่ ถือถือว่าน้องไอ้แบบโอ้โหเชี่ยมาก
ไอ้น้องชั่ว
โดนชัว
โอ้พี่ผมอุตส่าห์ให้นิ้วพิเศษกับพี่บุ๊กไปเลยนะ
สี่ชิ้น
ให้
อุตส่าห์ให้นิ้วพิเศษกับพี่บุ๊กไปเลยนะ
ให้นิ้วเสียวแต่ไม่ช่วยกันนะน้องไอ้ก็เสียความรู้สึกอ่ะ
แม่งเอ้ยใครไม่ช่วยเดี๋ยวกูตบให้
กูเสียวกูเสียว
โอ้โหมันยิงเข้าลูกกระเดือก
ดูกันดื้อ
เออ
ผมขอโทษนะทุกคน
ไม่ให้อภัย